วัสดีค่ะ สวัสดีครับลูก เออ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง หน่วยผักและผลไม้ อ้าว ไหนใครใครใครชอบทานผักยกมือ หนู อ้าว ใครชอบทานผลไม้ยกมือค่ะ อ่า วันนี้ครูทินจะเอาผักและผลไม้มาให้นักเรียนดู อ้าว เดี๋ยวฟังก่อน ผลไม้ที่ครูทินเตรียมมา นักเรียนต้องรู้จัก สีแดงๆอ่ะเขาเรียกอะไรคะ
แตงโม
เออ แล้ว
จะเอาแตงโม
ใช่ไหม
ใช่
สีอะไรคะลูก
สีแดง
สีอะไรคะ อ้าว นี่เปลือก เปลือก เปลือกสีอะไรลูก
สีเขียว
เปลือกสีเขียว อื
สีเขียว
ม และอันนี้อะไรคะล่ะนักเรียน
โบ
แคนอะไรคะ
แตงโม
แคนตาลูป ไหนใครเคยทาน โอ้ หวานไหม อร่อยไหมคะ แคนตาลูป อ่ะนักเรียนไปนั่งก่อนนะลูกนะ อร่อยไหมคะ อ่ะใครเคยทานยกมือ โอ้ หนู อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง มันจะเปรี้ยวเลย ถ้าสุกแล้วจะหวาน ถ้าดิบจะสีเขียว ถ้าสุกแล้วจะสีเหลือง อ่า อันนี้อะไรคะ อ่า ไหนใครเคยทานยกมือ ใครเคยทานยกมือ ยกมือ ถ้าดิบเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหมลูก แล้วถ้าสุกสีอะไรคะ ถ้ามะม่วงสุกแล้วสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวมะม่วงดิบ มะม่วงสุกต้องเป็นสีอะไร สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ ใช่ไหมคะลูก ใช่
เขียว
นี่ มีผักด้วย ครูทีมีผักมาให้นักเรียนดู
กล้วยเหรอคะ
เอ๊ะ อ่ะ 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 ใครรู้จัก ใครรู้จัก
ส้ม
อะไรคะ อะไรคะ นั่งลงค่ะ มะเขือเทศ ใครเคยทาน ใครรู้จักมะเขือเทศยกมือ โอ้ รู้จัก มะเขือเทศสีอะไรลูก
แดง
สีอะไรคะ
แดง
อาสีแดง นี่ สีแดงไหมคะ
แดง
ใช่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมีอีก มีอีกอย่างหนึ่ง มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่มันเผ็ดเผ็ดอ่ะ คืออะไร
เพ
อะไรคะ พริก โอ้ นี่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 ครูทินมี อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว
อันนี้สีอะไร เผ็ดไหม เผ็ดไหม เผ็ดไหมคะลูก เผ็ดมากไหม เด็กๆทานได้ไหมอ่ะ พริกเผ็ดอ่ะ หนูไม่จับนะคะ